สวัสดีครับคู่แฝดโอเอครับเนี่ยมันนี่ก็มาอยู่ในที่ห้องเขาเรียกว่าห้องห้องรับรองของศิลปินอินดี้กิ๊กดูนะครับ
ถือว่าบ้านหลังที่สองไปมาดูขนาดนี้
ครับผมนะฮะ <laughs> แล้วก็ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งผู้ใดมีผู้ใดแน่ศิลปินอินดี้ของกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนะครับ มาเลยครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
เดี๋ยวพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนนะครับ <coughs> ก็เป็นไงเราเป็นศิลปินใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมของบ้านเกิดก็ทำเพื่อจังหวัดอุดรราชธานีอยู่แล้วใช่ไหมอุดรราชธานีหรืออุดรธานี
ครับผมครับผมท่านครับ อุดรธานีครับผม
อุดรธานีอีกหน่อยก็ขยายเป็นก็เป็นอุดรราชธานีใช่ไหม
ครับครับ
แหล่งท่องเที่ยวของอุดรมีอะไร
อ่าอ่าวัด
ทำไมต้องอาวัดก็มีทั่วประเทศอยู่แล้วแล้วแล้ววัดอะไรเราก็ต้องเอ่ยชื่อด้วย
วัดวัดที่แปลกกว่าจังหวัดอื่น
วัดอะไร
วัดบ้านหน่วย
วัดบ้านงอยนะครับวัดบ้านงอยก็เป็นยังไงเขาก็มีเจ้าอาวาสใช่ไหมมีพระมีอะไร
ผมก็มีเจ้าวัดทุกวัด
มีแล้ววัดไหนตาประกอบแว่นไม่เห็นมีเจ้าอาวาส
เออ
มันโท
วัดอะไรอีก
อะไร
วัดอะไรอีก
วัดถนนวัดอะไรก็ไม่มีเจ้าอาวาสอยู่แล้วแล้วแล้วพวกคุณทำดีอยู่แล้วใช่ไหม คุณเอคุณโอ
ครับศิลปินเราไม่มีงานทำไงครับท่านนายกครับ
ศิลปินไม่มีงานก็ต้องทำงานก็ไปทำอาชีพอื่นใช่ไหม
ทำอะไรครับ
ก็ไปทำอะไรก็ได้ไปเดินเตะฝุ่นไปอะไรก็ได้มันมีงานทำใช่ไหม นะครับ ยังไง
คือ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  ท่านนายกต้องไปเช็คนะครับ
ไปเช็คยังไง
สงสัยคอจะอักเสบมาเลย
อย่าไปลงคอเดี๋ยว
อันนี้อันนี้พี่คิงพี่คิงนภัสนะครับ ก่อนบ่ายนะก่อนบ่ายเอออันนี้แล้วก็มาเจอกับน้องเต้ย อภิวัตร
อะไรธรรมดาไหน
เอาของมัน
น้องเต้ยอธิบดินทร์นะครับผมนี่ก็เป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของอินดี้กิ๊กดูนะครับผมเนี่ยน้องเต้ยอธิบดินทร์นะครับ
ครับผม วันนี้นะครับผม
โอ้หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้ว
ที่จริงว่าตั้งใจจะมานะครับผมเห็นว่าโอเอมาผมก็เลยอยากมาเยี่ยมเล่าซื่อๆนะครับเพราะว่าบ่ค่อยได้ว่ากันได้โอเองานหลาย
ครับผมครับผมครับผม
นะครับผมฝากพี่น้องนำนะครับผม
ย่ำย่ำมีกระไรกันครับลองเพลงออมบันครับ
ครับฝากผลงานนำนะครับผมทั้งของพี่โอเอแล้วก็ของผมนำเตยที่บดินทร์สวัสดีครับ
ไม่ได้ตั้งใจ ครับได้ งัดงัดผมมีเกลือมาหาคนนะครับ
เข้มคือเก่า
ซื้อกับซื้อขายกับขายเรียกกับเรียกครับ
เข้มคือเก่าครับขอบคุณครับ
แล้วก็จะมีครับผมแล้วก็จะมีอ่าหนึ่งจะจะอาจารย์ อันนี้คือใครครับ
นะ ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่ง
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
อ๋อนี่นี่ครับผมนี่ครับเบิ้งดีๆครับเบิ้งดีๆครับ
ไม่ใช่นี่บอกรู้ไม่ใช่เลย
นี่โอ้ เบิ้งดีๆ
น้องชาลีน้องชาลีนะครับผม
ฮัลโหลชาลี
Yeah.
เดี๋ยว you from
I come from กา
กา กานะ
กาฬสินธุ์ชาวขอนแก่น
โอ้ไทยสัตว์ลงมือ
สวัสดีครับ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับที่น้องชาลีนะครับแล้วจะมีอีกน้อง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 ฟิกกี้ บักแตงโมแล้วก็น้องบอสน้องบอสใช่ปะ น้องบอสอะไรเออน้องบอสธีรพงศ์ แล้วก็ให้อีก เอ่อ
ไม่สนิทกันเนาะ น้องน้องพงษ์ครับผม
อ๋อน้องพงษ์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 ก็คนใต้นะครับผมพี่คิงคนใต้ใช่ไหมครับพี่คิง
เมื่อผมตายครับผม
คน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 ที่ไหนครับ
ตายตายเพชรบุรี
แต่เป็น
คนประจวบคีรีขันธ์ครับ
ลาดบุรี
เพชร
อ้าวไม่อยู่กันนี่
คนเพชรบุรีครับ
นี่คือ อี พี สองนะครับที่เราพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศในห้อง รับรองของศิลปินอินดี้กิ๊กดูนะครับ อี พี สามติดตามตอนไปซ้อมในยังไงนะครับผมแล้วติดตามนะครับผมไปแล้วครับ